ร้อยคน สวัสดีสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอาลอตเตอรี่ให้หน่อย วันนี้นะครับ ผม จะ เอาลอตเตอรี่ มายามพี่น้อง เอาลอตเตอรี่มาให้พี่น้อง
อันนี้รวมแล้วนะ
เบิง
สลับกัน
เอาลอตเตอรี่มาให้พี่น้องเบิง ข้อความผมดีเลย์บ่ฮู้ดูว่า ข้อความผมดีเลย์หรือว่า หรือว่าเป็นเพราะ เป็นเพราะ อินเทอร์เน็ต เนาะพี่น้อง ทุกคนครับ โอเคบอ สวัสดีคุณสุวรรณนะครับ สวัสดีคุณสายฝน คุณรติรส คุณเอื้องนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี หนึ่งพัน คนที่ชมอยู่ตอนนี้นะครับ
โอ้เร็วแท้
ขอบคุณทุกคนที่อดหลับอดนอน ขอบคุณทุกคนที่
รอ
รอคอย นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รอคอยนะครับ ก็คือวันนี้ วันนี้วันที่สิบสามนะครับ วันนี้วันที่สิบสาม
พรุ่งนี้ก็วันเลนไทน์แล้ว
สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาโดยประมาณก็คือสี่ทุ่ม สิบสี่นาที สี่ทุ่มสิบสี่นาที นะครับ น้ำหอมนะครับทุกคน น้ำหอม อินเทอร์เน็ตมันซ่าไหม ไม่ค่อยได้ยิน เสียงไม่ค่อยได้ยินวะติ เสียงบ่ค่อยได้ยินบ่พี่น้อง เดี๋ยวนะ มีคนบอกเสียงไม่ค่อยได้ยิน ไม่ค่อยได้ยิน ก็ชัดอยู่นะ ใครใครที่ไม่ได้ยินนะครับ เปิดลำโพงให้ดังขึ้น เปิดลำโพงให้ดังขึ้นนะครับ แต่ว่ามันจะสนุดนิดนึงเพราะว่าผมเชื่อม
โทรศัพท์
โทรศัพท์ ผมใช้อินเทอร์เน็ตโทรศัพท์ไม่ได้ใช้ Wi-Fi
Wi-Fi มีปัญหา
Wi-Fi มีปัญหาพี่น้องเอ้ย ก็คือวันนี้จะมาโชว์ลอตเตอรี่ให้ดู แต่ก่อนอื่นผมขออนุญาตเล่าก่อนนะครับ ผมจะให้ดูปู่องค์ดำ ตอนนี้ปู่องค์ดำได้ออกแบบเสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่นิมิตเห็นนะครับ หลังจากที่ได้นิมิตสามวันติดต่อกัน หลังจากวันนั้นนะครับ หลังจากวันที่ผมบอกว่า ถ้าเกิดว่าปู่อยากให้สร้าง ถ้าเกิดว่าปู่อยากให้สร้าง ให้ปู่เข้ามาให้เราเห็น ให้เรารู้
ให้เราสัมผัสอย่างนี้
ให้เราได้สัมผัสมา confirm แน่นะครับ ซึ่งครั้งที่สามก็มาจริงๆ ก็มา confirm จริงๆ ก็หลังจากวันนั้นไป ผมก็หลังจากวันนั้นสองวันนะครับ หลังจากวันนั้นสองวันวันที่ประมาณวันที่เจ็ดได้ไหม
อืม
ประมาณวันที่ เฮ้ย
เฮ้ยไม่
เจ็ด
พอดีเลย
เฮ้ย เฮ้ย เจ็ดกุมภาพันธ์ปะ
อืมวันที่เจ็ดกุมภา
มาเลขแรกศูนย์หนึ่งทุกคนครับศูนย์หนึ่งงวดนี้สีชมพูครับ งวดนี้สีชมพูผู้ใดยังบ่มีเสื้อสีชมพูใส่ฝากมาซื้อครับสามร้อยห้าสิบเก้าบาทมาซื้อได้เลยสามร้อยห้าสิบเก้าบาทศูนย์หนึ่งตัวแรก
เป็นชุดด้วย
เป็นชุดศูนย์หนึ่งมีทั้งหมดจากใบ อันนี้ผมไปพิษณุโลกมาผมก็ฟาดมาหลายเติบ
ก็ข้างๆเหมาแผงเลยนะ
ห้าสิบยี่สิบแผ่นศูนย์หนึ่งของผมยี่สิบแผ่น ทะเบียนรถช่างใช่ไหม ไปใส่แล้ว ทะเบียนรถช่างที่สร้างพญานาคนะครับ อันนี้ทะเบียนรถช่างที่สร้างพญานาค
แต่มัน
เห็นบ่ล่ะ
มันสวยมากเลยนะ
มันสวย
งาม มาตามความฝันเลยฮะ
มาตามตามความฝันเลย
ขับรถกระบะมา
ขับรถกระบะมาบอกว่าขับ จะมีช่างมาเป็นช่างปั้นพญานาคเขามาถึงแล้วมาเรียกด้วยนะ
นี่ยังตกใจอยู่เลยเนี่ย
เว้าในความฝันเด้พี่น้องเว้าในความฝันบอกว่าถ้าถ้าเพิ่นมาแล้วมาเอิ้นอยู่เด้อผมอยู่ออฟฟิศผมว่าอย่างซี่ล่ะ ถ้าโอนแล้วส่งสลิปแบบธรรมดาได้ไหมคะได้ครับคุณกิติยาเจ้า ไม่ได้กรอกลิงก์อะไร ถ้าโอนแล้วส่งสลิปแบบธรรมดาได้ไหมคะได้ครับคุณกิติยาเจ้า ไม่ได้กรอกลิงก์อะไรเลยคุณกิติยา add ไลน์ไปเลยนะผมปักหมุดให้อยู่ add ไลน์ไปจิ้มไปเลยแล้วก็ ให้แอดมินรวมยอดให้แล้วก็ส่งเลขที่บัญชีแล้วก็โอนเงินแล้วก็ส่งสลิปให้แอดมินเลยไม่ยุ่งยากนะครับแบบไหนก็ได้เบิร์ด งวดนี้ใส่สีชมพูนะครับ อันนี้เสร็จปุ๊บช่างมาจริง เสร็จปุ๊บช่างมาจริงแล้วก็ ขับรถกระบะมาเหมือนในฝันเป๊ะ ทุกคน เหมือนในฝันเลย นะครับ อันนี้ยี่สิบใบ สนใจน้ำหอมค่ะ ปักหมุดได้เลยนะครับคุณสนองคุณสนองอัน ไม่ไงสนอง ไม่ไงสนองผู้ใดสนใจสีสร้างอย่างกะในไลน์ที่ผมปักหมุดได้เด้อครับเด้อ น่าจะเสร็จก่อนออกพรรษานะครับปู่ปู่น่าจะเสร็จก่อนเอ้ยไม่ใช่ออกก่อนเข้าพรรษานะครับ อันนี้ศูนย์หนึ่ง มากหลาย ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์มากหลาย อันนี้หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่งซื้อกันหลอก
ไม่กลับตับ
ญาติบกลับตับแตกอันนี้หนึ่งศูนย์ได้สิบ ยี่สิบเจ็ดใบ หนึ่งศูนย์ได้ยี่สิบเจ็ดใบทุกคน อันนี้หนึ่งศูนย์ เบิ่งหลายขนาด เห็นบ่ล่ะ ปึ๊บเห็นไหมเห็นไหมครับ เนี่ยครับหนึ่งศูนย์ อันนี้ยี่สิบเจ็ดใบ แล้วก็หกสี่สี่หกนะครับ หกสี่ หกสี่ก็ เยอะงวดนี้ซื้อหวยเยอะมาก สี่สามสิบสอง สี่สี่สิบหก สิบแปดใบ หกสี่ กลับไว้น้ำซื้อกลับไว้น้ำ ซื้อกลับไว้น้ำสี่หกได้ สี่หกได้สิบเก้า เหมือนมั้ง สิบแปดใบ สี่หกได้สิบแปดใบ
หนูก็ชอบค่ะฝันเมื่อคืน
ฝันบ่ครับแม่นไผฝันแนวใดพี่น้อง อันนี้หกสี่หกสี่ หกสี่ไปพูดไปแล้ว
มาแล้ว
แล้วก็เนี่ยครับ ชุดละเจ็ดร้อยห้าสิบ
ยังมีป้ายติดอยู่
ชุดละเจ็ดร้อยห้าสิบ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งดูผมซื้อลอตเตอรี่มันมีบ่ใบละแปดสิบบาทใบละร้อยนั่นนะ มันบ่มีแล้วเด้ครับใบละร้อยนั่น หาใบละร้อยไม่เจอแน่นอนเพราะมีแต่ใบละร้อยยี่สิบใบละร้อยสามสิบ นี่ล่ะ เอามาอีก เนี่ย อันนี้ก็จักใบนี่ยี่สิบใบ แม่นบ่ฮึ สิบห้าใบ อันนี้ก็สิบห้าใบ
ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
อันนี้เลขที่ผมฝันว่าหวยออกสามศูนย์สามกับหนึ่งสี่ ฝันพี่น้อง มายามพี่น้องพิษณุโลกครับ มาไหว้พระพิษณุโลก อาจารย์คะดูเหนื่อยพักผ่อนบ้างนะคะอุ้ยผมขับรถทั้งวัน มาไหว้พระ พระพุทธชินราชนะครับ มาไหว้พระพุทธชินราชกับฝันพี่น้องครับ ฝัน ฝันว่า เลขออกรางวัลเลขท้ายสองตัว คือออกมันออกเลขดังว่าสั้นมันออกเลขดังมันออกเลขอัน งวดนี้ฝันฝันอย่างนี้เลยนะ งวดนี้มันออกเลขอันมันออกเลขดัง งวดนี้มันออกเลข อันกินน้ำก่อน งวดนี้มันออกเลขอัน มันออกเลขดังว่าสั่น สามศูนย์สามกับหนึ่งสี่พี่น้องข่อยกับฟาดหนึ่งสี่มาเลย มันไม่ค่อยมีเป็นชุด
อืมอันนี้มีอยู่ใบเดียว
สามศูนย์สามเลยมาใบเดียว สามสามเลยมาใบเดียว เอ้ย ถ้าหวยออกตัวนี้นะ ถ้าใบนี้คือรางวัลที่หนึ่งนะ คนว่าเลขรัฐบาลล็อกร้อยเปอร์เซ็นต์ ล็อกแท้ๆ เพราะว่า
มัน
มันมีเลขสองโตเบิร์ดแผ่นนี่ ซื้อมาได้แนวใดวะ ทุกคน
เออว่ะเออ จริงไม่ได้สังเกต
ไม่ได้สังเกตเลขหน้าเลยดูแต่เลขหลัง ศูนย์ สาม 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 ศูนย์ สาม เลขท้ายสามตัว เลขที่ออก สามศูนย์สาม วสัน หวยมันสิออกเลขอันเพิ่นว่า ในฝันน่ะ เสียงใครก็ไม่รู้
แล้วก็ลุ้น
เออ
เอ้ามันออกเลขนี้
หวยมันสิออกเลขอันเพิ่นว่า
เลขอันเลขดังไง
เออ หวยมันสิออกเลขอันเลขดัง สามศูนย์สาม กับหนึ่งสี่ แล้วหนึ่งสี่ดูผมได้มา ไม่ต้องปรับได้อยู่
จะเต็มเลยนี่คือเหมาเหมามา
หนึ่งสี่ที่ผมได้มาคือ มีแต่ใบเดียว คอนๆเลย มีแต่แบบใบเดียว
แล้วก็ มันไม่ค่อยมีแล้วมันนี่คือหมดแล้วนะ
เบิดแล้ว อันนี้ หนึ่งใบ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เอา แล้วที่เป็นชุดสองใบมันไปไหน เก้า แล้วก็อันนี้มันเป็นชุดสองใบ สิบ
มันบ่มีแล้วเริ่มมีขนม
เบิร์ดพี่น้องฮะทุกทีตัวเดียวหนึ่ง
เขาบอกเลขดัง
มันดังมาใส่ครับ ผมถาม
พรุ่งนี้ครับ
มันดังมาใส่ครับ วันวาเลนไทน์ว่าซั่น อ๋อ วันวาเลนไทน์เรียกกระดังติผมว่า นี่ทุกคน แป๊บหนึ่งนะ ลอตเตอรี่ยังไม่หมด อีกอันนึง เนี่ยครับ อ่ะเอาเลย เอาเลย นะครับ นี่คือลอตเตอรี่ ผู้ใดท่านจดก็จด ผู้ใดบ่ท่านจดก็ไปเบิ่งย้อนหลังเอา นะครับ ใครไม่ทันจดก็ไปดูย้อนหลังเอา ผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่า พญาองค์ดำ ปู่องค์ดำ ปู่องค์ดำเสร็จ จะเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นมากมาย นะครับ จะเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นมากมาย หลังจากปู่เสร็จแล้ว ปู่จะมาให้โชค อย่างหน่วงหนัก